ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจนำเสนอ วิทยาศาสตร์ออนไลน์ Science at Home กับรายการ วิทยาศาสตร์กับสิ่งมีชีวิต สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ วิทยาศาสตร์กับสิ่งมีชีวิต รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของโลกสิ่งมีชีวิตภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ในฐานการเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งฐานการเรียนรู้นี้นะคะ เป็นฐานการเรียนรู้ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ซึ่งเริ่มตั้งแต่การกำเนิดสิ่งมีชีวิต วิวัฒนาการสิ่งมีชีวิต การจำแนกหมวดหมู่ โครงสร้างของ DNA ซึ่งเป็นตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การแบ่งประเภทของความหลากหลายทางชีวภาพ สำหรับกิจกรรมที่เป็นจุดเด่นของฐานการเรียนรู้นี้ก็คือ การศึกษาลักษณะของสิ่งมีชีวิต และในวันนี้นะคะครูบีก็จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ลักษณะของสิ่งมีชีวิต ภายใต้กล้องไมโครสโคปนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูบีจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาในเรื่องของหอมหัวใหญ่นั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่านะคะ หอมหัวใหญ่ที่ครูบีนำมาศึกษานะคะ จะมีราเป็นบางจุดนะคะ ถ้าเรานำมาส่องภายใต้กล้องไมโครสโคปนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นลักษณะเป็นอย่างไร ซึ่งเรานะคะจะนำกล้องไมโครสโคปนะคะ มาส่องที่หอมหัวใหญ่นะคะ จากนั้นนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นลักษณะของหอมหัวใหญ่นะคะ ที่ส่องภายใต้กล้องไมโครสโคปนะคะ จะปรากฏบนจอโน้ตบุ๊กดังที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ จุดดำๆและจุดสีขาวเป็นบางจุดที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพบนจอโน้ตบุ๊กนะคะ ก็จะเป็นจุดของรานะคะ ที่อยู่บนพื้นผิวของหอมหัวใหญ่นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป และใน EP ต่อไปนั้นครูบีจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาอะไรนั้น สามารถติดตามได้ในเพจ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ